ก็เดี๋ยวพาวจะยกตัวอย่างนะคะ ชื่อแบรนด์นะคะ จะต้องมีความหมายหรือเป็นชื่อเฉพาะนะคะ ว่าความหมายเกี่ยวกับอะไรนะคะ เป็นชื่อเกี่ยวกับตัวเราก็ได้นะคะ เดี๋ยวพาวยกตัวอย่างให้ดู พาวยกตัวอย่างนะคะคำว่า ดาวินนะคะ เวลาเราตั้งชื่อภาษาอังกฤษอะค่ะลูกค้าตัวสะกดภาษาไทยเนี่ยจะต้องเป็นคำตรงตัวนะคะ เป็นคำอ่านตรงตัวนะคะ ดาวินค่ะ แล้วก็เวลายื่นจดเนี่ยช่วงนี้ค่ะอย.เขาจะถามนิดนึงว่าความหมายเกี่ยวกับอะไรนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะดาวินเนี่ยภาษาสแกนดิเนเวียนะคะแปลว่าเปล่งประกายนะคะ อันนี้ก็คือสามารถชี้แจงกับทางอย.ได้นะคะว่ามันเกี่ยวข้องอะไรยังไงเนาะอันนี้นะคะชื่อที่จะมีโอกาสผ่านนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่นึกไม่ออกนะคะว่าจะไปหาชื่อใน Google หรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วมันซ้ำแล้วมันแบบเยอะแล้วต้องการตั้งชื่อเก๋ๆนะคะพาจะยกตัวอย่างให้ดูว่าบางทีเราสามารถเอาชื่อเราอะค่ะ ชื่อจริงนะคะ หรือชื่อเล่นเนี่ยมาตัดคำเพื่อที่จะมาตั้งชื่อแบรนด์ได้นะคะลูกค้าแจ้งมาว่าชื่อฉัตรนะคะ แต่ว่าต้องการทำแบรนด์ให้มันดูแบบดูหรูหราดูพรีเมียมดู luxu นิดนึงนะคะพาวก็เลยแนะนำว่าให้เติมคุณเข้าไปนะคะ ก็คือจะเป็นแบรนด์คุณฉัตรนะคะ อย่างเงี้ยค่ะ แล้วเวลาภาษาไทยนะคะ ที่เราใส่เนี่ยมันก็จะต้องเป็นคำอ่านที่ตรงตัวนะคะคำสะกดนะคะ แบบนี้เลยผ่านแน่นอนนะคะ โอเค แล้วเดี๋ยวพาวจะพาไปดูการตั้งชื่อสินค้านะคะใน EP ถัดไปนะคะ เพราะว่าชื่อแบรนด์กับชื่อสินค้าไม่เหมือนกันนะคะ ทุกคนหลายๆคนจะเข้าใจผิดว่ามันคือตัวเดียวกันแต่คือไม่ใช่นะคะ